ท่านผู้ชมครับถ้ามาที่เซนาโดสแควร์นะครับขอแนะนำว่าต้องมาที่ร้านวังชีเกนะครับร้านนี้โด่งดังเรื่องบะหมี่ครับบะหมี่ของเขามีหลากหลายมากนะครับเมนูแรกนะครับบะหมี่โรยหน้าไข่กุ้งนะครับบอกได้เลยว่าแหมน่าสนใจมากก็คือว่ามีความแปลกก็คือเน้นความเป็นมืออาชีพด้วยการตีบะหมี่เองแล้วก็บะหมี่ของเขาเนี่ยไปลวกให้สุกนะครับโรยหน้าด้วยไข่กุ้งนะครับ บะหมี่ราดหน้าด้วยไข่กุ้งนะครับลองลิ้มแล้วแม่เส้นบะหมี่ของเขาตีเองอร่อยครับแล้วก็ตัวไข่กุ้งก็มีความแปลกเรียกว่าคนไทยอยู่ที่ประเทศไทยอาจจะไม่ได้ลิ้มลองรสชาติแบบนี้นะครับนอกจากนี้ยังมีบะหมี่นะครับเป็นหวันทันหมิ่นก็มีนะครับก็คือบะหมี่เกี๊ยวกุ้งนะครับเป็นเกี๊ยวน้ำนะครับเมนูนี้คนไทยชอบแน่นอนนะครับ อืม บะหมี่ของเขาอร่อยอยู่แล้วเพราะว่าเขาตีเองเส้นเหนียวนุ่มส่วนตัวหวันตันหรือว่าเกี๊ยวกุ้งนั้นกุ้งนี่มาเป็นตัวตัวเลยห่อกับแผ่นเกี๊ยวบางมากเลยไปเจอกับน้ำซุปครับท่านผู้ชมครับน้ำซุปของเขาที่นี่ขอบอกว่าเขาปรุงได้เลิศรสมากเป็นสูตรกวางตุ้งโบราณเลยนะครับปิดท้ายด้วยบะหมี่ทอดนะครับท่านผู้ชมครับเขาใช้เส้นบะหมี่ไปทอดในน้ำมันนะครับมาราดหน้าด้วยผักคะน้าแล้วก็หมูหมักนะครับนี่ อืม เป็นรสชาติสไตล์กวางตุ้งขนาดแท้และโบราณเขาบอกว่าเมนูนี้เฮียซงเองชอบมากเพราะว่าตัวบะหมี่เวลาไปทอดกับน้ำมันแล้วออกมาแห้งๆเนี่ยนะครับมันทำให้กลิ่นของบะหมี่ไข่เนี่ยเพิ่มความอร่อยเข้าไปด้วยต้องมาให้ได้ครับที่ร้านหว่องชีเกมาเก๊าครับ ครับท่านผู้ชมครับเวลาท่านผู้ชมเดินทางมาที่มาเก๊านะครับมีหนึ่งเมนูครับที่เฮียซงเล่งหงจะขอแนะนำครับชื่อว่าหมูสับนึ่งกับปลาเค็มนะครับมีร้านอาหารจีนมากมายในมาเก๊าที่มีเมนูนี้ไว้ขายนะครับเผื่อท่านผู้ชมเดินทางมาที่นี่เจอร้านอาหารจีนที่ไหนก็ต้องสั่งครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันว่าหมูสับนึ่งปลาเค็มของที่นี่อร่อยยังไงกันบ้างครับ อือ ปลาเค็มของที่นี่ครับไม่เค็มจนเกินไปครับวิธีการทำน่าจะเป็นการนำหมูสับมาสับให้หยาบๆแล้วก็นำปลาเค็มเนี่ยนะครับไปทอดให้พอกรอบนอกนุ่มในนะครับผสมกันกับหมูสับแล้วก็ผสมน้ำซีอิ๊วเป็นสูตรของมาเก๊าราดใส่ตัวเนื้อหมูนะครับแล้วก็เข้าไปนึ่งครับออกมารสชาติของซีอิ๊วจะหอมเนื้อหมูจะหวานเลยนะครับพอมาผสมกับปลาเค็มที่ขึ้นชื่อของเขาแล้วแล้วก็แม่เพิ่มรสชาติของเมนูหมูสับนึ่งปลาเค็มที่มาเก๊าเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ท่านผู้ชมครับถ้าหากท่านผู้ชมเดินทางมาเที่ยวที่เซนาโดสแควร์นะครับขอแนะนำให้มาแวะที่ร้านยี่เซินครับที่ร้านแห่งนี้ครับมีขนมพื้นเมืองอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดครับชื่อว่าตันหน่ายนะครับเขาใช้นมสดนะครับตุ๋นเนื้อเนียนนุ่มเหมือนกับไข่ตุ๋นเลยล่ะครับนมตุ๋นที่ร้านยี่เซินเนี่ยนะครับมีนมตุ๋นที่เป็นนมตุ๋นรส original ครับแล้วก็มีรสผสมไข่นะครับแล้วก็มีรสผสมขิงด้วยนะครับทานได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับนี่ครับเมนู original ครับก็คือ นมตุ๋นนะครับรส original ครับแหม่เขาตุ๋นได้เนียนนุ่มมากเลยครับเรามาชิมรสชาตินมตุ๋นของเขาว่าเป็นยังไงบ้าง อือหือ วิธีการผลิตของเขาเนี่ยขอบอกได้เลยว่าเป็นสูตรโบราณครับเนื้อจึงออกมาเนียนเหมือนกับไข่ตุ๋นบ้านเราเลยโอ้โหอร่อยมากเลยครับเมนูนี้ครับทานแบบเย็นก็ได้ร้อนก็ได้นะครับแต่นี่ผมเลือกเป็นเย็นนะครับเป็นนมตุ๋นครับใส่กับไข่ครับนี่ครับโอ้เนื้อเนียนเหมือนกันเหมือนไข่ตุ๋นเลยนะครับเรามาชิมกันว่าจะอร่อยขนาดไหน ชามนี้แตกต่างจากชามเมื่อสักครู่นี้มีส่วนผสมของไข่เข้าไปทำให้ตัวเนื้อของนมตุ๋นเนี่ยมีความหยาบๆเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่ชอบกินไข่แล้วก็มีกลิ่นหอมของไข่ปนเข้าไปด้วยนี่ก็ น่าสนใจเหมือนกันครับ อืมชามนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้สูงอายุครับที่มาทานที่ร้านยี่เซินนี่นะครับเป็นนมตุ๋นใส่กับขิงครับดีต่อสุขภาพก็คือว่าช่วยในระบบย่อยอาหารนะครับก็ลองมาชิมดูว่าเป็นยังไง อืม รสชาตินี้นะครับก็เป็นนมนะครับมีส่วนผสมของขิงแก่นะครับต้มแล้วก็ลงไปผสมกันทานแล้วผมว่าดีต่อระบบย่อยก็คือกระเพาะของบ้านเราไล่ลมดีครับสำหรับคนสูงอายุชอบมาทานเมนูนี้ก็มาที่ร้านยี่เซินที่มาเก๊านะครับ อิ่มอร่อยกับของอร่อยต่างแดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปพบกับของอร่อยของบ้านเราครับกับชา